โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับศตวรรษกันนะลูก ศตวรรษก็คือการนับช่วงเวลา100 ปี ใช่ไหมลูก ทศวรรษคือกี่ปี ทศวรรษนับกี่ปีทศวรรษนะ ทศวรรษที่เราเรียน
100ปีค่ะ
ไม่ใช่ลูก ทศ
10
10 ปี10 ปี
ปีค่ะ
ทศวรรษคือ10 ปีใช่ไหม แต่ศตวรรษเนี่ยจะเป็น100
ค่ะ
ปี นะลูก ทศวรรษคือ10 ปีเนาะ แต่อันนี้วันนี้เราจะเรียนศตวรรษกัน ศตวรรษก็คือ100 ปี นะศตะแปลว่าหนึ่ง
100
นะลูก คราวนี้ปกติทศวรรษขอทบทวนทศวรรษนิดหนึ่ง ถ้าเป็นทศวรรษเราจะนับตั้งแต่เลขไหนถึงไหน
เลข
0 ถึง 9ค่ะ
0 ถึง 9ค่ะ
ทศวรรษเราจะนับ0ถึง9ใช่ไหมลูก เราจะนับ0ถึง 9ก็คือปีที่ลงท้ายด้วย0ไปจนถึงปีที่ลงท้ายด้วย9อย่างเช่น
ค่ะ
ขอทบทวนนะ ทศวรรษที่1990 มันจะไปจบอยู่ที่ปี199อะไร
1999 ค่ะ
9 9 1 9 9
1999ใช่ไหมลูก เพราะว่ามันก็จะมาจาก
9 1 9
ลงท้ายด้วย 0กับลงท้ายด้วย9อันนี้ก็คือลงท้ายด้วย0แล้ว เราก็ต้องไปจบที่ลงท้ายด้วย 9เหมือนกัน
ค่ะ
นะ แบบนี้ อันนี้คือกรณีเรียกใช่ไหมลูก คราวนี้ถ้าสมมติว่าครูถามอีกกรณีหนึ่งทศวรรษเหมือนกัน ครูถามอีกกรณีหนึ่ง ปี19เอาปีเกิดเอาคศเกิดครูแล้วกันคศ1996มันจะอยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่
ปี19
ศตวรรษที่
9
1990
ใช่ไหม
9 9 0
1999
199อะไรทศ
1990
9 0
อยู่ครูปีเกิดทศวรรษครูก็จะอยู่ที่1990ทำไมล่ะทำไมครูถึงพศเกิดครูถึงอยู่1990ใช่ไหมเพื่อนตอบได้บางคนอาจจะ
9 9
ค่ะ
ยังสับสนอยู่ เพราะว่าปี1996ที่ครูเกิดใช่ไหมลูก1996ที่ครูเกิดเนี่ยมันอยู่ระหว่างปีนี้ใช่ไหมมันอยู่ระหว่าง1990ถึง1999ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียกทศวรรษเขาจะเรียกปีที่ลงท้ายด้วยอะไรก่อนเป็นหลัก
0ค่ะ
เรียกปีที่ลงท้ายด้วยศูนย์ก็คือทศวรรษที่1990ก็คือปี1990ถึง1999ฉะนั้นครูเกิด1996ครูอยู่ในระหว่างปีนี้เพราะฉะนั้นทศวรรษที่ครูเกิดก็คือปี1990อันนี้คนที่เข้าเรียนทุกคาบแล้วก็ตั้งใจฟังทุกคาบแน่นอนตอบได้ครูก็ดีใจที่เราตอบมาถูกนะเมื่อกี้นะคราวนี้ทศวรรษจะไม่เหมือนกันกับศตวรรษ นะลูกทศวรรษจะไม่เหมือนกันกับศตวรรษโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคง่ายแหละมันง่ายง่ายมาก เราฟังแป๊บเดียวเราตอบได้เลยเดี๋ยวเราไปทำใบงานเนี่ยต่อเลยถ้าเราฟังเสร็จ นะเราฟังเสร็จปุ๊บเราไปต่อเราไปดูต่อใบงานแล้วก็ทำเสร็จเลยแป๊บเดียววันนี้ถ้าเสร็จเร็วเราก็ให้พักเร็วนะวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกัน นะ ศตวรรษก็คือช่วงเวลา100ปีใช่ไหมลูกที่เราตอบครูมาเมื่อกี้คราวนี้ปกติทศวรรษนับ0ถึง9แต่ศตวรรษเราจะนับ1ตรงนี้นะลูก1 ไปจนถึงปีที่ลงท้ายด้วย00เลขร้อย เลขร้อยเลข100หลักร้อยจะมีศูนย์กี่ตัวหลักร้อยจะมีศูนย์กี่ตัวลูกเนี่ยหลักร้อยเนี่ย
สองตัวค่ะ
ศูนย์สองตัวใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมหลักร้อยที่ไม่รู้ที่เราเรียนกันเหมือนในคณิตศาสตร์นั่นแหละหลักร้อยก็จะมีศูนย์สองตัวเพราะฉะนั้น หลักเลขที่ลงท้ายก็จะต้องมีศูนย์สองตัว นะลูกก็จะต้องมีศูนย์สองตัว นะศูนย์สองตัวนะ ก็จะต้องมีศูนย์สองตัว แบบนี้แล้วเขาจะนับปีที่ลงท้ายด้วย1และลงท้ายด้วย00อย่างเช่นมาดูตัวอย่าง ตั้งใจดูนะลูกนะตั้งใจดูนะอย่าคลาดสายตานะตรงอย่างเช่นศตวรรษที่1แน่นอนว่าศตวรรษคือ100 ปีใช่ไหม ก็คือตั้งแต่ปีที่คศอันนี้ครูคิดเป็นคศแล้วกันเนาะตามสากลนะลูกนะตามหลักสากลนะ ตามหลักสากลนะก็คือปีคศ1ไปจนถึงปีคศ100ก็แน่นอนเพราะว่ามัน100 ปีเราก็ต้องนับ1ถึง100นะลูกเราก็ต้องนับ1ถึง100เพราะมันคือ100 ปีแล้วเรามาเช็คดูซิว่ามันลงท้ายด้วย1จริงไหมเห็นไหมมันลงท้ายด้วย1นะลูกมันลงท้ายด้วย1ลงท้ายด้วย1และลงท้ายด้วย00นะนี่คือศตวรรษที่1คราวนี้มาดูศตวรรษที่2ต่อศตวรรษที่2ก็คือจะนับต่อจากคศ100นะลูกคศ100ก็จะมาเป็นคศ101ไปจนถึง200 101ถึง200อันนี้คือศตวรรษที่2ทำไมเขาถึงเรียกศตวรรษที่2ล่ะ นะทำไมเขาไม่เรียกตัวหน้าใช่ไหมปกติที่เราเรียนการทศวรรษเขาจะเรียกตัวข้างหน้าใช่ไหมลูก แต่ถ้าเราเรียกตัวหน้าเรามาดูมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ถ้าเราเรียกตัวหน้ามันเกิดปัญหาอย่างนี้อ้าวอย่าคลาดสายตาดูดีๆถ้าเราเรียกตัวหน้าศตวรรษที่1เสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูตรงนี้ตัวหน้ามันก็เป็นเลข1อีก ใช่ไหมตัวหน้ามันก็เป็นเลข1อีกตรงนี้เราศตวรรษที่1ไปแล้วไง ถ้าเรามาเรียกตามตัวหน้า ตัวหน้ามันเป็นเลข1ถ้าเรียกตามตัวหน้ามันก็จะเป็นศตวรรษที่1อีก นะลูกเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เรียกตามตัวหน้าเขาจึงเรียกตามตัวหลัง นะโดยไม่นับ00เข้าไป นะเขาก็เลยเรียกแค่ว่าศตวรรษที่2แบบนี้นะแบบนี้นะต่อไปมาดูตัวอย่างศตวรรษที่3อีกศตวรรษที่3แน่นอนเขาก็จะเรียกแค่เลข3ตัวหน้าอย่างนี้ใช่ไหมลูกนะ เลข3ตัวหน้าอย่างนี้ศตวรรษที่3เราก็จะนับต่อจากศตวรรษที่2ก็คือมัน101ถึง200แล้วใช่ไหม มันก็จะต้องเป็น201ไปจนถึงอะไร201ไปจนถึงอะไรลูก
300ค่ะ
ถึง300ถูกต้องศตวรรษที่3ก็คือถึง300นะเอาเราครูขอข้ามมาเลยแล้วกันศตวรรษที่21ก็คือศตวรรษที่เราอยู่ปัจจุบัน นะศตวรรษที่เราอยู่ปัจจุบันนั่นเอง ก็คือปีที่2001 ถึงปีที่ 2100 เห็นไหมเราสังเกตดูตรงนี้ลูกมันลงท้ายด้วย1อันนี้ก็จะลงท้ายด้วย0
100
0คราวนี้ครูจะบอกเทคนิค การนับ อ้าวเราตั้งใจฟังเทคนิคนี้ให้ดี นะลูกเราตั้งใจฟังเทคนิคนี้ให้ดีๆมันจะช่วยเราในการนับทศวรรษนะทั้งในใบงานนี้และในข้อสอบในอนาคตข้อสอบเข้าโรงเรียนมัธยมอะไรเงี้ยมีแน่นอน นะถ้าได้สอบสังคม อ้าวเรามาดูตัวอย่าง อ้าวครูให้เราเลือกมาศตวรรษหนึ่ง เราจะเอาศตวรรษอะไรใช้เลขหนึ่งหลักหรือสองหลักก็ได้ เราจะเอาศตวรรษอะไรครูให้เลือกมาหนึ่งศตวรรษครูจะทำให้
น้อย
เอาอะไรดี
ศตวรรษที่
25ค่ะ
25ใช่ไหมโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูศตวรรษที่25กัน เรามาลองดูศตวรรษที่25กันศตวรรษที่25นะลูกศตวรรษที่25วิธีการง่ายๆ ให้เราทำอย่างนี้ดูตรงนี้ให้ดีอย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา ดู ขีดตรงกลางเข้าไปก่อนเลยขีดตรงกลางก็คือปีระหว่างก่อน ไหนถึงไหน คราวนี้โจทย์เขาถามหาปีที่ ศตวรรษที่25ให้เราเอา เลข25มาเขียนก่อนเลยเขียนข้างหลังนะไม่ได้เขียนข้างหน้า เพราะว่าเขานับตัวหลังใช่ไหมลูกเหมือนที่ครูบอกตรงนี้ใช่ไหมถ้าเขานับปีหน้าถ้าเขาเรียกปีตรงข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะซ้ำกันมันก็จะเป็น1เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะมาเอาปีข้างหลังก็คือปีที่เป็นเลข2ตรงนี้ นะเหมือนกันศตวรรษที่15ก็จะต้องอยู่ข้างหลัง เราก็ต้องเขียน25ก่อน แล้วมันลงท้ายด้วยอะไร2ตัวปีศตวรรษ
0 2ตัวค่ะ 0
0 2ตัวเราก็เติม0เข้าไป2ตัวแบบ นะคราวนี้เรามาดูข้างหน้าจะใส่ยังไง ข้างหน้าก็คือก่อน25คืออะไรดู ถ้าเรานับ1ถึง100ก่อน25คืออะไร
ค่ะ
24
24ค่ะ
ต้องเราก็ใส่24นะ
แล้วก็ 01ค่ะ
มันจะต้อง แล้วก็
แล้วจะสุด
0 1
01
เพราะว่ามันจะต้องลงท้ายด้วยอะไรดูลงท้ายด้วย1และ0 0เห็นไหมอันนี้คือวิธีการคิดแล้วก็คำนวณง่ายๆนะแบบนี้นะ คราวนี้ถ้าโจทย์ถาม คริสตศตวรรษถ้าโจทย์ถามคริสตศตวรรษเราก็ค่อยใส่เป็นคศใช่ไหม ถ้าโจทย์ถามเป็นพุทธศตวรรษเราก็ค่อยใส่เป็นพศ นะข้างหน้านี่มันก็เปลี่ยนได้นะลูกแบบนี้ นะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะเขียนคริสผิดแป๊บนึงครออี นะลูกแบบนี้เอาเรามาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างว่าไงดู
ค่ะ ในใบงานให้เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ไหมคะเพราะหนูเขียนไปแล้วค่ะ
ได้
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูต่อก่อนอีกแป๊บหนึ่งขออีกสักหนึ่งตัวอย่างเราจะเอาศตวรรษไหนดีใครจะได้ศตวรรษไหนนะลองบอกมาสิ
27ค่ะ
ศตวรรษที่27ค่ะ
ลองดู27ใช่ไหม
27
เรามาลองดูกูขอเอาเป็นพุทธศตวรรษแล้วกัน
ค่ะ
พุทธศตวรรษ ที่27คืออะไร อันดับแรกใช่ไหมลูกเขียน ปีถึงไว้ก่อนเลยนะคราวนี้เราจะต้องเขียนตัวหลังก่อนหรือตัวหน้าก่อนวิธีการง่ายๆ
อืม
ตัวหลังค่ะ ตัวหลัง
ตัวหลังใช่ไหมเขาถามพุทธศตวรรษเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นพศ
ตัวหลังค่ะ
ที่27เราก็ต้องเขียน27ศตวรรษจะลงท้ายด้วย
00 ค่ะ
อะไรลูก 00
ศูนย์ศูนย์
00
ไหมเห็นไหมแบบนี้ แบบนี้ เนี่ย27ก็มาเขียนใส่นี่แล้วก็เติม0 2ตัวตามหลักการ นะนี่เขาบอกว่าต้องลงท้ายด้วย0 2ตัว ลงท้ายด้วย0 2ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงท้ายด้วย0 2ตัวเหมือนกัน คราวนี้ข้างหน้ามันล่ะก่อน27คืออะไรลูก
26ค่ะ แล้วก็ใส่01
ก่อน27ก็คือ 26แล้วก็ต้องลงท้ายด้วย
26 แล้วก็ 01ค่ะ
1ซึ่งถ้าเราใส่1ลงไปเลยมันจะไม่ใช่ช่วงเวลา100ปีมันจะกลายเป็นช่วงเวลาหลายพัน2,000ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่นี่มันเป็นเลข4หลัก เราก็จะต้องเติมให้มันเป็น4หลักโดยการใส่0เข้าไปด้วยนะลูกโดยการใส่0เข้าไปก่อนหน้าเลข1 0 1นะมันก็จะกลายเป็นลงท้ายด้วย1แล้วก็มีหลัก เท่ากัน4หลัก นะแบบนี้ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนนะศตวรรษนะลูกการคำนวณศตวรรษอ้าวครูจะขอลองถาม เอาคริสตศตวรรษต่อครูเอาศตวรรษที่12แล้วกันคริสตศตวรรษนะลูกเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นคศใช่ไหม มันจะต้องเป็นคศคราวนี้มาดูสิเอาใครดีใครดี
ใครเป็นผู้โชคดี
อ้าว โอเค ครูคิดว่ากัปตันน่าจะเป็นตัวเลือกที่สามารถช่วยเพื่อนได้นะลูกอ้าวกัปตัน
ครับ
บอกครูสิลูกว่าคริสตศตวรรษที่12เนี่ยจะคือปีไหนถึงปีไหนเราเขียนตรงนี้ก่อนใช่ไหม เราจะเขียนตรงกลางก่อนคริสตศตวรรษก็คือคศใช่ไหมลูก
ครับ
เราจะเขียนคศอะไรก่อนใส่ข้างหลังบอกเป็นตัวเลขมาเลยก็ได้12อะไร
1200
1200ใช่ไหมลูกเพราะมันต้องลงท้ายด้วย00ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอาโจทย์เนี่ยมาเขียนก่อน เอาโจทย์มาเขียนก่อนแล้วเติม00นะคราวนี้ข้างหน้ามันล่ะ ข้างหน้ามันล่ะเดี๋ยวครูลองถาม อ้าวกัปตันเอาข้างหลังไปละเดี๋ยวครูลองถามข้างหน้ามัน ฟรีคิกฟรีคิก มาฟรีคิกกับกัปตันนะสนิทกัน ฟรีคิกมาช่วยสานต่องานของเพื่อนที่ยังค้างอยู่เนี่ยข้างหน้าจะเป็นพศอะไร ฟรีคิกอ๋อครูเขียนผิดต้องเป็นคศนะ
เงียบกริบเลยค่ะครูไม่มีใครพี่กิ๊ฟไม่เปิดไมค์เลยค่ะ
ฟรีคิกฟรีคิก ฟรีคิกลืมเปิดไมค์ลูก
ลืมเปิดไมค์
น่าจะเป็นปีไหนฟรีคิก
1101ครับ
ถูกต้องโอ้ยสวดในฟรีคิกเนี่ยจะ9 นาที1101ถูกต้องเพราะว่า11ก็จะมาก่อน12ใช่ไหมลูกมาก่อน นะ11ก็คือก่อน12แล้วมันจะต้องลงท้ายด้วยปีเลข1นะโอเค โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยม คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูใบงานเราวันนี้กันเนาะเราน่าจะเข้าใจกัน โอเคขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูใบงานเราวันนี้กันปึ๊บปึ๊บมาดูกัน อันแรกเนี่ยครูคง ครูขอข้ามนะเพราะมันง่ายอยู่ใช่ไหมช่วงเวลากี่ปีกี่ปีเนี่ยใช่ไหมลูกครูทบทวนให้เฉยๆทศวรรษคือเวลากี่ปี
ปีค่ะ
10 ปีศตวรรษล่ะ
10 ปีค่ะ100ค่ะ
100ศตวรรษละลูก
1,000 ปีค่ะ
ศตวรรษพันปีค่ะ
1,000 ปี นะแล้วก็ไปเติมเอา8ทศวรรษคือเท่าไหร่6ศตวรรษคือเท่าไหร่3 ศตวรรษคือเท่าไหร่แล้วก็ไปเติมเอานะ
80 ปี
80ปี
ลูกนะ
60ปี
โอเค เรามาดูกันตรงนี้ นะเรามาดูกันตรงนี้อ้าว
ค่ะ
มันเป็นหลักเดียวใช่ไหม หลักเดียว
ค่ะ
ดูตัวอย่างเห็นไหมลูก ตัวอย่างครูก็ทำหลักเดียวไว้ให้เราดูกัน นะซึ่งพุทธศตวรรษที่4เดี๋ยวครูขอทำตัวอย่างข้อที่1ให้ดูก่อนเดี๋ยวว่าเฟืองค่อยเอาข้อ2เนาะ พุทธศตวรรษที่4เราก็เขียนเลข4ขึ้นมาก่อนเห็นไหมเหมือนตรงนี้ แล้วเราก็เติมด้วย00ใช่ไหมลูกเสร็จแล้วก่อน3ก็คือก่อน4ก็คือ3แล้วก็เติมด้วย01ใช่ไหมก็เติมได้01นะแบบนี้นะลูกก็คือเติม01เข้าไป
หนึ่งก็เป็น101ใช่ไหมคะตัวข้างหน้าค่ะ
ไม่ถ้าเป็นศตวรรษที่1มันจะเริ่ม1มีแค่ตัวเดียวนะลูกเพราะมันเริ่มนับ1เลยไงแต่หลังจาก100มามันจะเป็น100ขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่2เป็นต้นไปเนี่ยจะต้องเติม01แล้วก็00ใส่ข้างหลังโจทย์นะลูกเอาเดี๋ยวครูจะทำปันเตรียมตอบข้อต่อไปนะเห็นพิมพ์ในแชทเราดูข้อที่1ก่อนเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างพุทธมะเฟืองลองเอาข้อ1ก่อนนะลูก
ข้อหนึ่งหมายถึงช่วงเวลาพศ
พศไหนถึงไหน
101ถึงพศ101ถึงพศ200เพราะว่าน่าจะเป็นแบบนี้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเยี่ยมมากลูก 101
ถูกแล้ว ถูกแล้วมะเฟือง
ถึง200เพราะว่าเราจะเติมตัวหลังคือ01กับ00ใช่ไหมลูก
แม่หนู
ค่ะ
นี้แล้วหนูจะรู้
00 อย่างนี้นะคราวนี้เราเขียนตัวหลังเราต้องเขียนตัวหลังก่อนเพื่อที่จะเราจะได้รู้ตัวก่อนหน้านะลูกอันนี้คือวิธีการเขียนแต่ถ้าใครเขียนแบบคล่องแล้วจะเขียนตัวแรกก่อนก็ไม่ผิดนะไม่ผิดนะแต่อันนี้กูจะสอนวิธีการให้เราสังเกตได้ง่ายๆก่อนนะลูกสำหรับเบื้องต้นมือใหม่ beginner
ถูกแล้วหนูรู้
เรามาดูก่อนปัน ยังอยู่ไหม
ปันออกแล้วครับ
ปันออกไปแล้ว
ปันนี่เรียนจริง
พุทธศตวรรษที่3นะลูกพุทธศตวรรษที่3ก็คือพศ เอาเราอาจจะเขียนพศไว้ก่อนถ้าเขาถามพุทธศตวรรษก็คือพศ
201
201ถึงก็คือแบบนี้นี่แหละนะลูกก็คือแบบนี้ก็คือถ้าเป็นไปได้นะลูกถ้าใครที่ยังสับสนอยู่เดี๋ยวครูจะลองพาทำข้อที่3อีกข้อหนึ่ง เอาเป็นคศอีกสักข้อหนึ่งนะสำหรับคนที่ยังงงอยู่ลองดูข้อนี้นะลูก เขาถามว่าคริสตศตวรรษที่5หมายถึงช่วงเวลาใดเนาะ คนที่ยังไม่เข้าใจถ้าเขาถามคศคริสตศตวรรษเราก็ต้องเอาเป็นคศมาเขียนก่อนนะลูก ให้เราเว้นตรง ให้เราเว้นเลขไว้ก่อนให้เราเขียน สัญลักษณ์มันไว้ก่อนคศไหนถึงคศไหนคราวนี้ให้เราเริ่มเขียนจากข้างหลังก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะลูกนะเขาถามถึงคริสตศตวรรษที่5เราก็เอาเลข5มาเขียนก่อนเลย แล้วศตวรรษหลักร้อยมีเลข0 2ตัวใช่ไหมลูกเราก็จะต้องเติม0ลงไป2ตัวแบบนี้ นะเติม0ลงไป2ตัวแบบนี้ อะไรมาก่อน5อะไรมาก่อน5
สี่ค่ะสี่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 
ครูคะ
4มาก่อน5แล้วจะต้องลงท้ายด้วย0 1 ตามการนับศตวรรษ
คุณครูครับ
ที่เหลือ2หลักนี้ให้ลองไปทำดู นะลูกเอง นะคราวนี้เรามาดูตอนที่3มาดูตอนที่3ลูกมาดูตอนที่3เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนเมื่อกี้นั่นแหละนะลูกเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละ คราวนี้เขาบอกเหมือนครูจะลองทำให้ดูเราดูตัวอย่างก่อน มาดูตัวอย่างที่1ปัจจุบันพระพุทธศาสนามีอายุเข้าสู่ศตวรรษที่26พระพุทธศาสนามีอายุเข้าสู่ศตวรรษที่26วิธีการเขียนก็ง่ายๆ26คือปีไหนถึงปีไหนใช่ไหมเราก็เอา26ไปเขียนไว้ข้างหลังก่อนเลยแล้วเติมเลขหลักเลข0เป็นหลักร้อยก็คือเติมด้วย00นะ
คุณครูครับพันมาแล้ว
26 ก็เขียนไปก่อนนะลูก
ฟันมาแล้วค่ะ
พันมาพิมพ์
ปานมาแล้วใช่ไหมคราวนี้
ปันมา
25ก่อน26ก็คือ25แล้วเราก็ต้องลงท้ายด้วย01นะอันนี้คือตัวอย่างของมันเรามาดูต่อลูกเรามาดูข้อที่1นะกูจะยกตัวอย่างมาเลย10นาทีละกูจะยกตัวอย่างสัก2ข้ออีกนะแล้วเหลือ3ข้อให้เราไปจัดการ ในกรณีที่มันไม่ได้บอกว่าเป็นคริสตศตวรรษหรือพุทธศตวรรษ เหมือนข้อ3ที่ฮันน่าถามเราก็ไม่ต้องใส่ข้างหน้า เราเปลี่ยนจากพศหรือคศเป็นคำว่าปีแทนปีไหนถึงปีไหนแค่นั้น นะลูกเอาแค่นี้นะหรือว่าถ้ามันเป็นปกติถ้านับตามสากลเลยจริงๆเขาจะใช้เป็นคศอยู่แล้ว นะลูกเขาจะใช้เป็นคศอยู่แล้วถ้าเราไม่ใช้เป็นปีแบบนี้ เราก็เปลี่ยนเป็นคศเลยก็ได้
ครูคะแต่ว่า
ค่ะ
ก่อนหนึ่งก็เขียนศูนย์
แล้วก็ข้อห้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอะไรนะลูกฮันนะมิวสิกตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ศตวรรษที่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งศูนย์มันมาก่อนหนึ่งก็เขียน001เหรอคะ
ไม่ใช่ลูกศูนย์ถ้าศูนย์อยู่ข้างหน้ามันจะไม่มีค่าใช่ไหมใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใส่เลย ปกติถ้าใส่เป็น001มันก็ได้อยู่แต่มันจะไม่มีค่าเราก็เลยไม่ใส่เราก็เขียนแค่หนึ่ง
ก็เขียนหนึ่งเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่เสร็จแล้วเราก็ไปจบที่หนึ่งกับอะไรลูกใส่อะไรข้างหลังสองตัว00นี่คือศตวรรษที่หนึ่งศตวรรษที่หนึ่งง่ายสุดเลยก็คือ1ถึง100นั่นแหละ1ถึง100คราวนี้ไหนใครจะเอาตัวอย่างข้อไหนอีก อ้าวใครจะเอาตัวอย่างข้อไหนในตัวอย่างที่สามให้เลือกมาอีกหนึ่งข้อครูจะลองทำให้ดูข้อห้าไหม ข้อห้าครูว่าเราน่าจะงงอยู่นะเพราะว่าเขาถามเป็นสองศตวรรษรวมกันเลยคือ15และ10เราจะทำยังไงข้อนี้ มีใครได้คำตอบข้อนี้แล้วบ้างมีไหม มีไหมมีไหมมีไหมใครมีเนี่ย ดีเลยนะใครมีถือว่าดีมากเลยนะอ้าวมาดู15ถึง16ใช่ไหมลูก เราทำแบบนี้นะเราคำนวณแบบ15เอา15ก่อนเลย มันคือเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ขีดตรงกลางไว้ก่อน15ก็จะตามหลังด้วย00ใช่ไหมลูกก่อน15จะเป็นอะไร14ตามหลังด้วย01อันนี้คือของ10คราวนี้เรามาทำของ16อ้าว16จะเป็นอะไรลูกข้างหลังก็คือ16ตามหลังด้วยอะไร16ตามหลังด้วยอะไร
000ค่ะ
00ก่อน16ก็คือ
ครูคะเขียนให้เขียนเป็น1401ถึง1600เหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้วดูผ่านหน้า เราก็จะเอาปีแรกของ15และปีสุดท้ายของ16มาเขียนลงไป
ค่ะเพราะว่าสองอันกลาง มันก็
มันเป็นระหว่าง
จะคล้ายกัน
มันอยู่ในระหว่างเขาจะเรียกว่าอยู่ในระหว่าง
เขียน
นะอยู่ในระหว่าง
01
เพราะฉะนั้นเขาถามว่า
แล้วก็หนึ่ง
ช่วงไหนถึงช่วงไหนเราก็เอาอันแรกนี้ ไปจนถึงสุดท้ายนะลูกนะในกรณีที่
แต่ว่าห้ามใช่ไหมคะ
อะไรนะลูก
แต่ว่า1500ไม่ต้องเขียนซ้ำใช่ไหมคะ
ไม่ต้องลูกไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามันอยู่ช่วงระหว่างอยู่แล้วเราบอกแค่1401ถึง1600เขาก็จะรู้ว่า1500กับ1501มันอยู่ในระหว่างนี้นะลูกนะ
ครับ ครูครับ
ว่าไงลูก
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขออนุญาตไปกินน้ำครับ
เอาเชิญเชิญนี่ไอใครไม่ได้ฟังเดี๋ยวครูให้ไปดูย้อนหลังด้วยนะคลิปนี้นะ เพราะว่ามันสำคัญนะลูกนะก็จะไปอยู่ที่1600นะลูกในกรณีที่เขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นเป็นพุทธศตวรรษหรือคริสตศตวรรษให้เราเอาเป็นหลักสากลยึดหลักสากลก็คือใช้คศ นะลูกนะ ใช้คศนะลูกนะโอเคประมาณนี้มันจะตัดเวลา
เขียนปีไปแล้วค่ะครู
ใครสงสัยอะไรอีกไหมลูก
หนูเขียนปีไปแล้วค่ะ
เขียนปีก็ได้ไม่
โอเคครับว้า
ปีก็ได้ไม่ผิด
ตัวอะไร
โอเคนะมีใครสงสัยอะไรอีกไหมลูก โปรตอนเขียนไปด้วยนะโปรตอนเขียนไปด้วยนะลูกให้มันเสร็จมีใครยังสงสัยข้อไหนอีกไหมมีไหมเพราะมันจะหมดเวลาแล้วนะลูกครูจะไปแล้วนะ มีไหมมีใครสงสัยไหมหลักๆของ
โอเคครับแบบพร้อม
ใครที่ยังงงๆอยู่เดี๋ยวไปครูจะลงย้อนหลังไว้แล้วไปดูรีรันได้นะแล้วถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวโทรมาถามครูเลยคาบหน้าเราจะยังอยู่ในเรื่องศตวรรษกันอีก นะเราจะอยู่ในเรื่องศตวรรษกันอีกอยู่นะลูกเดี๋ยวไปดูกัน มันจะเป็นเรื่องคล้ายๆกับคณิตศาสตร์ที่ว่าเป็นเรื่องของจำนวนระหว่าง นะลูกเหมือนจำนวนระหว่างที่เราเรียนไปในช่วงป.3 อ่ะป.2 ป.3 จะมีการเรียนจำนวนระหว่างอยู่การนับพุทธศตวรรษการนับทศวรรษศตวรรษแล้วก็ศตวรรษเนี่ยเหมือนกันเลย จะคล้ายกันก็คือเราจะดูจำนวนระหว่าง นะ มีใครสงสัยไหมไม่มีแล้วครูจะ ขอจบคาบนี้ไว้เพียงเท่านี้นะลูกเลยเวลามา2 นาทีแล้ว
โอเค
โอเคนะไม่มีสงสัยนะพรุ่งนี้
ครับ
ใครชื่อพัฒนัน
หยุดวันแม่
ไป
ไหม
ค่ะ
นะลูกวันแม่อย่าลืมแสดงความรัก นะกับแม่ช่วยแม่ทำงาน
โอ
ค่ะ
บ้านบ้าง
ค่ะ
ผมจะบอกให้แม่ไปเลี้ยงหมูกระทะเลยวันแม่
นะปันปันนะ ปันปันไปดูคลิปนี้ย้อนหลังด้วยนะปันปันโอเคเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้นะลูกเจอกันวันศุกร์เลย
เคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคครับ โอเคครับทำไมหยุดทำไม